ชนทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็เกิดเหตุนะครับวิ่งราวทรัพย์ร้านทองสุตุ้มนะครับที่อำเภอเมืองสระแก้วนะครับ เมื่อรับแจ้งเหตุนะครับก็ ผมนะครับรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับพร้อมด้วยผู้กำกับเมืองสระแก้วผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสระแก้วนะครับก็ได้ร่วมกันนะครับเข้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็รายงานให้ท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับทราบเหตุแต่จากนั้นนะครับก็ได้มีการนะครับติดตามนะครับตัวคนร้ายนะครับภายใน1 ชั่วโมงนะครับที่ก่อเหตุได้ตัวนะครับ คนร้ายนะครับ ก็เพิ่งเป็นพระนะครับเพิ่งสึกออกมาได้2 วันนะครับบวชอยู่ในพื้นที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับหลังจากสึกมาแล้วก็มาก่อเหตุนะครับตรวจสอบประวัตินะครับ ก็พบว่า เคยเกิดเหตุก่อเหตุนะครับ เกี่ยวกับทรัพย์นะครับจำนวน5 ครั้งเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อ ปี 64 2564 นะครับมาก่อเหตุอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ฝ่ายสืบสวนแล้วก็ฝ่ายปราบปรามแล้วก็สืบสวนจังหวัดสระแก้วนะครับ ของสภ.เมืองด้วยนะครับ ที่ช่วยกันติดตามจับกุมตัวคนร้ายนะครับภายในเวลา1 ชั่วโมงนะครับ การทำผิดครั้งนี้นะครับก็ข้อหานะครับวิ่งราวทรัพย์นะครับ มาดำเนินคดีนะครับ ก็ทุกฝ่ายนะครับ รวมถึงเจ้าของร้านนะครับ ก็ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ มีประตูรีโมทนะครับ ซึ่งระหว่างที่จะเกิดเหตุนะครับทางเจ้าของร้านก็เห็นพิรุธแล้วนะครับกำลังจะกดรีโมทนะครับ ก็ระหว่างนั้นนะครับ คนร้ายก็วิ่งหลบหนีออกไปได้ทันซะก่อนนะครับ ไม่งั้นนะครับ เหตุนี้ก็ไม่ได้เกิดแน่นะครับ ก็ต้อง